สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาแนะนำเหรียญอีกเหรียญรุ่นหนึ่ง นะของวัดช้างให้นะ เป็นเหรียญดีเหมือนกันพิธีใหญ่เหรียญดีพิธีใหญ่ นะครับเป็นเหรียญเลื่อนธรรมนศักดิ์นะของเจ้าวาด น่าจะองค์ปัจจุบันนะครับ สร้างปีสามหก นะครับ ของวัดช้างให้ ถ้าเทียบกับว่าถ้ามองในแง่ของการ เหรียญเลื่อนเนี่ยก็จะมีปีสองห้าศูนย์แปดของวัดช้างให้โอ้โหนี่พูดถึงแล้ว นั่นคือทันมันทันหลวงปู่ทิมไงเจ้าวาดรุ่นก่อนๆนะ ถ้าพระที่ทันหลวงปู่ทิมเนี่ยของหลวงปู่ทวดเนี่ย ราคาแน่นอนแหละ วงการเขาเล่นหากัน นะเขาเล่นหากัน เพราะด้วยความศักดิ์สิทธิ์ นะครับและพิธีการสร้าง ที่มัน เขาเรียกว่าต้องเชิญวิญญาณของท่านแล้วก็ท่านนะของหลวงปู่ทวดเนี่ย คือหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านเขาบอกว่าท่านสื่อ สื่อไปสื่อได้เขาเรียกว่าสื่อจิตไปถึงหลวงปู่ทวด ได้ ก็เชิญเหมือนกับเอาเชิญหลวงปู่ทวดเนี่ยมาปลุกเสกด้วย นะ มาปลุกเสกด้วย นะครับ ก็จะทำให้วัตถุมงคลที่สร้างในรุ่นที่หลวงปู่ทิมเป็นเจ้าพิธีหรือคนสร้างคนทำเนี่ย นะครับก็จะมี ประสบการณ์นะครับก็จะมีความเข้มขลัง เอาว่า นิยมซื้อหากันกันแล้วกันนิยมซื้อขายในวงการเนี่ยถ้าท่านหลวงท่านหลวงปู่ทิมก็ นะ ราคาซื้อขายกันก็จะแพงหน่อย เอาประมาณอย่างนี้ นะครับเอาประมาณอย่างนี้แต่ เหนือสิ่งอื่นใดเพื่อนๆนะครับก็ยังมีพระที่ดีไม่แพ้กันนะหลังหลังต่อมาก็หลายต่อหลายรุ่น ที่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะ หลวงปู่ทวดนะ ที่เป็นรูปเหมือนท่านนะครับหลายหลายรุ่น ที่มีพุทธคุณมีประสบการณ์เมื่อนำไปใช้ นะครับ แต่ราคามันอาจจะไม่เปรี้ยงปร้างไม่อาจจะแบบไม่ทะลุหลักล้านหลักหลายล้าน หลักแสน แต่ก็หลักหมื่นหลายหลายหมื่นหรือแสนต้นก็มี ก็มี นะครับถึงไม่ทันหลวงท่านอาจารย์ทิมปลุกเสกก็มี นะครับ นะ อย่างนั้นของอาจารย์นองอย่างเงี้ยรุ่นอาจารย์นองพวกนี้ก็มี เป็นหลักหมื่น นะครับ หรือว่าสายหลวงทางวัดทางวัดดาราอย่างหลวงพ่อชิ้นหลวงพ่ออะไรพวกนี้หลวงพ่อชิ้นหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อแดงหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ย ก็มี นะ อย่างปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เนี่ย นะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีสองสี่หรือว่าเป็นเหรียญเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็มีราคา หลักหมื่นขึ้น สวยๆก็หลายหมื่น นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยโอเคอะ ถ้าเป็นหลวงพ่อ เป็นพิมพ์หน้าหลวงปู่ทวดนะ และมีการสร้างที่ถูกและก็มีการปลุกเสกที่มันมีประวัติการสร้างที่ถูกต้องที่มีเกจิหลายๆองค์มาปลุกเสกร่วมกันก็ เก็บได้ นะเพื่อนเอามาใช้ขึ้นคอได้ ไม่ต้องแบบว่า อะไรอ่ะ เขินอ่ะ สบายใจได้เลยว่ามีพุทธคุณแน่นอน นะครับจะไปมั่นใจได้เลยว่ามีพุทธคุณแน่นอนเนี่ยอย่างเหรียญวันเนี้ย นะครับเป็นเหรียญเลื่อนธรรมนศักดิ์เขาเรียกว่ารุ่นที่สองด้วยซ้ำไป เพราะรุ่นแรกก็สองห้าศูนย์แปดไงหลังจากนั้นก็ไม่มีเคยสร้างเหรียญเลื่อนธรรมศักดิ์ขึ้นมาสักที มีมารุ่นนี้ครับ นะเดี๋ยวค่อยดูเหรียญกัน เดี๋ยวค่อยดูเหรียญกัน วันนี้เราก็มาคุยกันต่อว่า เวลาเพื่อนๆเช่าหาบูชาพระเครื่องอะนะ อย่าหลงเชื่อ อันหนึ่งที่ผมอยากจะพูดแนะนำก็คือว่า เมื่อไหร่ราคาการตลาดกับราคาพระเครื่องรุ่นรุ่นนั้นเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันเนี่ย มันไม่สอดคล้องกันเนี่ย เพื่อนพึงระวังกันไว้เลยว่านั่นอาจจะไม่ใช่ของแท้ พระแท้ไม่มีราคาถูกครับยิ่งพระในตลาดที่มันซื้อขายกันแพงๆเนี่ยแล้วมาขายหลักพระหลักแสนขายหลักพัน หลักร้อยอย่างเงี้ย พระหลักหลายๆล้านขายหลักพันหลักร้อยอย่างเงี้ย โอกาสมันจะเป็นพระดีได้ไหม ไอ้คนขายมันไม่รู้เลยเหรอว่ามันต้องขายราคาอย่างเงี้ย และบางทีคนที่มันมีการครอบครองพระเครื่องหลักที่มีมูลค่าแพงๆและหลายองค์และหลาย ฮะ และหลายองค์และหลายพิมพ์หรือว่าหลายๆรุ่นอ่ะไม่รู้ว่าหลายๆองค์ก็แล้วกันนะพูดแบบว่าอย่างสมเด็จบางคนมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสน เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม เมื่อทุกวันนี้มันเป็นของหายากเมื่อทุกวันนี้เป็นความที่มีความต้องการสูงในตลาดน่ะ demand supply มันบอกไว้แล้วไงมันมีของน้อยความต้องการสูง ราคามันก็เลยแพงไงริบลิ่วไง แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านเจอท่านเห็นแล้วบอกโอ้โหมีคนแหมมาขายเป็นนะองค์ละห้าร้อยองค์ละพันมีเป็นร้อยร้อยองค์เลย อันนี้ก็อยู่ที่ความพิจารณาของเพื่อนๆนะอยู่การพิจารณาของเพื่อนๆอยู่ที่มุมมองความคิดของเพื่อนๆอย่างเหรียญเหมือนกัน นะครับเหรียญเกจิดังๆโอ้โหพระดังๆหรือเป็นพระหล่อพระเหรียญพระกรุพระอะไรก็แล้วแต่ ราคาในตลาดเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านแต่ขายหลักละสองร้อยห้าร้อยสามร้อยสามองค์ร้อยสี่องค์พัน ไอ้อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ผมไม่ได้บอกว่าของเขาดีหรือไม่ดีนะหรือว่าของเขาที่เอามาขายใช่หรือไม่ใช่ก็อยู่ที่หลักการพิจารณาของเพื่อน แต่ด้วยมุมมองของผมเนี่ยผมขอแนวคิดของผมเนี่ยผมว่า คนที่เขาขายคนที่เขาดูเขารู้ นะ ถ้ามันแท้จริงดีจริงอ่ะ เขาก็เอามาขายในตลาดที่เขารับซื้อดีครับเซียนใหญ่เขาซื้ออยู่แล้วร้านใหญ่เขาซื้ออยู่แล้วเหมือนกันทุกวัตถุมงคลทุกวัตถุอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้ามันดีถ้ามันใช่มันมีการรองรับมันมีการซื้อขายกันจริง มันไม่ใช่การหลอกกันหรอกครับไม่งั้นวงการมันก็จะหมุนเวียนกันไม่ได้มันก็จะไม่เคลื่อนไหวกันไม่ได้มันก็จะตายอยู่กับที่ถ้ามันไม่มีการซื้อการขายถ้าไม่มีการแลกเปลี่ยนกัน เหมือนตลาดสดน่ะถ้าคุณเอาไก่มาขายแล้วไม่มีคนซื้อไก่คุณกินคุณไม่กินไก่คุณไม่กินหมูกัน มันก็เจ๊ง ตลาดมันก็ไม่เกิดการหมุนเวียนกันเหมือนกันทุกวงการครับพระเครื่องก็เหมือนกันมันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนมีการซื้อการขายมันไม่ต้องมีการเช่าหาบูชากัน แต่คนมันก็ไม่บอกแค่นั้นว่าคนไหนซื้อไปเขาจะพูดทำไม คุณซื้อไปก็ซื้อเขาถึงหาพระไง คนหาพระคนขายพระคนเป็นพ่อค้าเขาก็ซื้อของมาเขาก็ขายกันก็เหมือนกัน คุณเป็นพ่อค้าคุณซื้อทุเรียนมาขายคุณเอามาจากสวนแล้วคุณก็ต้องขายหมดแล้วก็ไปเอามาใหม่ ถ้าคุณ เอามาขายแล้วคุณไม่ขายอ่ะคุณจะ มันก็เน่าเสียคุณก็ขาดทุนเนี่ยคุณจะมีเงินหมุนเวียนกันนะเหมือนกันครับวงการอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นการขายสินค้าเนี่ย มันก็ต้องมีการหมุนเวียนสินค้าไปตกมือสู่ผู้บริโภค นะ คนเช่าไปก็เปลี่ยนมือกันไปเปลี่ยนมือกันไปอันนี้ก็ไปปล่อยต่อคือตลาดใครคือลูกค้าของใครของมันกลุ่มลูกค้าที่เป็นเป้าหมายของเขาก็ ก็ของใครของมันไง มันถึงไปได้ไงมันถึงสร้างอาชีพสร้างเงินสร้างรายได้ให้เขาได้ นะครับ เนี่ยครับสิ่งสำคัญ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องมีความรู้ต้องมีอะไรที่มันดีๆมันถึงจะได้นะวันนี้อ่ะมาดูพระต่อ นะพูดไปแล้วมันพูดไปแล้วมันโอเคครับมันอย่างเงี้ย นะ คือเปลี่ยนรุ่นนี้ผมดูก็เออนะการปั๊มการอะไรมันก็จะแบบว่า ถ้ามองในแง่ของผมนะผมว่าปั๊มแบบมาแบบ มันไม่ค่อยคมมันไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะ แต่ผมก็เห็นหลายๆเหรียญนะก็ลักษณะคล้ายๆกัน นะครับ เนี่ยเพื่อนๆจำหน้าไว้นะเนี่ยจำหน้าหลวงพ่อเป็นแบบนี้ นะครับ นะแต่ผมดูงานดูผิวดูอะไรมันตึงไง นะเห็นไหมตึงเปี้ย ไม่บวมไม่เบลอ นะเห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะมีปีเห็นไหมนี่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 พ่อครูอนุกูลปริยัติกิจเนี่ย ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะนี่นี่เขาเรียกว่าฉลองพัดยศอ่ะน่าจะเป็นพัดยศ คืออาจจะเลื่อนสมณศักดิ์ใช่ไหมเขาเขียนในเลื่อนสมณศักดิ์คำว่าเลื่อนสมณศักดิ์สิ่งที่ คนนำไปใช้ด้วยความเชื่อของคนก็คือว่าได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งไงเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศ นะครับเห็นไหมเนี่ยหูเนี่ยเห็นไหมเวลาดูเนี่ยนะเราไม่มีการถอดไม่มีการอะไรอย่างเงี้ยมีการปริ้นเห็นไหมครับ ปริ้นขอบเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะงานเขาจะเรียบร้อยอย่างเงี้ยความละเอียดของงานเห็นไหมครับ นะพระเกือบสี่สิบปีแล้วสามสิบกว่าปี ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพื่อนเจอก็เก็บเจอก็เก็บ นะครับเจอแล้วเก็บเลย พระดีวิธีปลุกเสกโอเคเลยนะฮะประวัติ นะ อยากได้ความรู้เพิ่มเติมยังไงก็เพื่อนๆก็ นะครับไป นะ ไปศึกษาเพิ่มเติมใน Google แล้วกัน โอเค นะประมาณอย่างนี้เพื่อนๆประมาณอย่างนี้ดูแนะนำให้รู้จักก็เดี๋ยวไปหาเจอก็เก็บ นะครับโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ